มาครับผมเพิ่งให้อาหารปลาเสร็จเมื่อกี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมจะมารีวิวนะครับในการใช้งานตัวเจ้าตัว Infinix Note 10 Pro นะครับเดี๋ยวผมขอนั่งก่อนนะครับว่าการใช้งานเป็นไงบ้างนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะยาวนะครับขอนั่งก่อนปวดขาครับผม นี่ ตอนนี้ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาอยู่ที่วิวภูเขานะครับหลังผมนะครับผมก็คือภูเวียงนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดนะครับในการรีวิวก่อนนี่ตัวนี้นะครับ Infinix Note 10 Pro ที่ผมใช้งานมาจริงจังที่มันวางขายครับเห็นเพื่อนหลายคนว่าให้อัปเดตให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้างวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้เสียงผมถ้ามันหอมหรือว่ามันเหนื่อยก็ขออภัยนะครับพอดีผมทำงานมาเพิ่งเสร็จแล้วผมก็มานั่งครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงก่อนว่าข้อดีเป็นไงบ้างครับ1ครับข้อดีของเจ้า Infinix Note 10 Pro คือ ราคาที่ไม่แพงครับผมในการใช้งานคือสเปคมันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับในการใช้งานผมรู้สึกว่าผมใช้งานมาประทับใจมากครับในการใช้งาน2ครับคุณภาพของวัสดุครับมันทำดีมากครับเห็นไหมครับคือผมใช้งานใส่เคสใส่อะไรมามันก็แบบ ตอนนี้มันยังไม่มีรอยมีอะไรเลยครับคือใช้งานได้ดีมากครับผมในการใช้งานผมใช้เคสของอันนี้นะครับผมนี่เคสตัวนี้ แล้วก็ต่อมานะครับหน้าจอใหญ่และความคมชัดมันเป็น Full HD ครับคือทำงานได้ดีมากครับของหน้าจอรุ่นนี้นะครับอันนี้ข้อดีของมันเลยนะครับที่ผมประทับใจมากแล้วก็มันมีฟังก์ชันในการแบบว่าโค้ดแอปหรือว่าโคลนแอปได้นะครับเพราะคือว่า Xcode นะครับ ชื่อแอปมันนะครับผมในการใช้งานแล้วก็มันมีรูหูฟัง 3.5 ตัวนี้ผมชอบมากครับรูหูฟัง 3.5 ของมันและตัวนี้ครับเป็นแรม8 ROM 128 GB นะครับสามารถเพิ่ม SD card ได้นะครับมันมีสล็อตอยู่3สล็อตนะครับ1 SD card 2 1 SD card 2 ก็คือซิม2ซิมนะครับสล็อตก็คือ2นะครับมันรองรับขึ้นนะครับแค่ 4G นะครับไม่สามารถรองรับขึ้นเป็นตัว 5G ได้นะครับแต่ Wi-Fi รองรับ 2.4 และ 5G นะครับสามารถรองรับนะครับแล้วก็มี gyroscope นะครับในการเล่นเกม เราเอียงไปเอียงมาครับมันก็สามารถรองรับนะครับแล้วก็ผมชอบมากครับการสแกนนิ้วมือคือสแกนเร็วมากอันนี้ผลข้อดีที่ผมชอบครับ Infinix Note 10 Pro นะครับผม ต่อมาการทัชนะครับผมอัปเดตล่าสุดรู้สึกว่าการทัชในการเล่นเกม ROV ตัวล่าสุดเล่นเกมได้ดีมากครับผมทดสอบในการเล่นเกม ROV PUBG Free Fire Free Fire Max ตอนนี้สามารถปรับสูงสุดได้ครับคือผมปรับสูงสุดเล่นเกมคือดีมากอันนี้ผมยืนยันว่ามันดีจริงครับผมในการใช้งานนะ แล้วก็ สามารถดู Netflix ครับได้เป็น L1 ด้วยนะครับคือบางรุ่นนะครับของยี่ห้อ Infinix ส่วนมากบางรุ่นมันจะไม่รองรับ L1 นะครับของ Netflix L1 คือดูได้ 1080p นะครับแต่ไม่รองรับแบบ HDR ได้นะครับแต่หน้าจอนะครับรองรับ HDR นะครับเวลาเราดู YouTube เนี่ยครับผมมันก็จะมี HDR ขึ้นนะครับ มาดูนะครับปัญหาที่ผมเจอจริงๆจังครับกับเจ้าเครื่องนี้นะครับหนึ่งคือสีหน้าจอครับมันไม่ได้สดครับเวลาเราเปิด HDR ปั๊บสีมันจะแบบว่าสีมันอารมณ์เหมือนสีมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับผมในการใช้งานของผมอันนี้ผมใช้งานจริงๆนะครับผมแล้วก็2ครับที่ผมเจอคือบางทีการทัชเล่นเกมเวลามันร้อนครับมันก็ ทัชไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ครับ อันนี้ความรู้สึกของผมนะครับ แต่ปรับปรุงมันก็ดีแต่ตอนที่ผมวางขาย แต่ตอนนี้มันอัปเดตใหม่ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ถือว่ามากนะครับผม แล้วก็ 3 ครับลำโพงมันเสียงมันไม่ค่อยมีมิติครับผมในการใช้งานของผม ผมเอามาฟังเพลงเอามาอะไรเสียงมันไม่ค่อยโอเคนะครับผม แต่มันก็ดีอยู่ครับ แต่มันดีมากคือมันมีหูฟัง 3.5 หูฟัง 3.5 คือรองรับแบบ เสียงต่างๆ ได้คือดีมาก อันนี้ผมขอชมเลยว่า 3.5 แล้วก็ข้อเสียที่ผมเจออีกคือการถ่ายวิดีโอครับ คือมันถ่ายลงอะไรได้อยู่แต่เอามาถ่ายงานไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีการสั่นถ่ายเหมือนเราแบบ ถ่ายอารมณ์เหมือนเราแบบ อารมณ์เหมือนโทรศัพท์ประมาณหลายปีแล้วครับที่ถ่ายวิดีโอคือมันแบบก้องแก๊ง <laughs> ก็แก๊กมากครับ แบบผมสั่นอย่างเงี้ยมันก็ ยิ่งลำโพงนะยิ่งไมค์ครับ เสียงลำไมค์ออก เสียงไมค์ออกเหมือนเราแบบ อารมณ์เหมือนเราเอาเครื่องบันทึกเสียงแบบเคยเห็นเครื่องเทปไหมครับ เทปที่เราแบบซาเบลนะครับ เด็กบางคนอาจจะไม่ทันซาเบลแต่เหมือนเราอารมณ์เหมือนเราบันทึกซาเบลครับ เสียงแหลมๆเสียงมันไม่ทุ่มเลยอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมพูด อันนี้เรื่องจริงนะครับ เพื่อนๆหลายคนอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ ต่อมานะครับผมแล้วก็ กล้องนะครับ กล้องมันยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากครับ บางทีก็อมเหลืองบางทีสายถ่ายที่แสงน้อยคือมันดีนะครับผมวันนี้อากาศร้อนถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ เรื่องที่ผมเจออีกนะครับ ผมก็คือเวลาผมเล่นเกมครับ มันไม่สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอในขณะที่เราเล่นเกมคือบันทึกเสียงไม่ได้ครับ บันทึกเสียงเกมไม่ได้ มันเอาเสียงเกมนะครับ จากไมค์มาบันทึกลงใน รูไมโครโฟนจะมันออกจากลำโพงแล้วมาบันทึกยิงกลับเข้ากับไมโครโฟนครับทำให้เสียงมันออกแบบก้องแข้งนะครับผมอารมณ์แบบเหมือนเราเอาแบบ ลำโพงมาบันทึกไปจ่อในตู้ลำโพงครับอารมณ์แบบนี้มันไม่ได้บันทึกในเกมเหมือนพวกยี่ห้อต่างๆที่เขาบันทึกเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมจะพูดถึงการใช้งานต่างๆ โดยรวมที่ผมใช้งานมากับราคาที่ผมซื้อมา 4,790 บาทคือซื้อมาจริงๆ ตอนนี้ ที่เพื่อนหลายคนถามผมมาครับว่าซื้อจากไหนใน Shopee ผมซื้อวันที่ 8 เดือน 8 มาลดราคา ผมใช้โค้ดหลักพัน เพื่อนๆก็ลองวันที่ 10 เดือน 10 นะครับ ซื้อนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะไปแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้อากาศมันร้อนมากครับ ผมบอกเลยว่าอากาศร้อนมากดูเหงื่อผมเป็นหลักร้อนจริงๆ แล้วผมจะพูดได้ว่า <laughs> ตอนนี้นะ ผมจะดมยาดมแล้วครับ ตอนนี้คืออากาศมันร้อน คือ ดีจริงครับกับราคาแค่นี้วันนี้ผมจะไปแล้วละครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งผมด้วยสำหรับวันนี้ผมมาพูดมันคือความจริงเท่านั้นที่ผมใช้งานมา ผมไม่ได้อวยและผมไม่ได้มีสปอนเซอร์กับยี่ห้อนี้นะครับ ผมซื้อมาใช้เองรีวิวเอง และเพื่อนๆนะครับ ก็กดติดตามของผมด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวดมยาดมกันเดี๋ยวขอไปทำงานต่อกันนะครับ ผมไม่ไหว ไปทำงานต่อกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ